สวัสดีครับ ผมทารานะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีสกิลในกีฬาฟรีสไตล์ฟุตบอลมาสอนเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนสกิลที่ชื่อว่าท่า Reverse toe bounce
ในสเต็ปแรกนะครับ ให้เพื่อนๆฝึกใช้เท้าข้างที่ถนัดเตะบอลขึ้นมาตรงๆ และในจังหวะต่อเนื่องให้เราใช้เท้าข้างเดียวกันนั้นหักเข้ามาไขว้กับขาอีกข้างดังที่แสดงในคลิป สเต็ปที่สองต่อเนื่องจากสเต็ปที่หนึ่งให้เพื่อนๆฝึกใช้เท้าอีกข้างหนึ่งที่ไม่ถนัดยื่นออกมารองบอลที่กำลังจะตกลงพื้น โดยให้เราวางเท้าข้างที่ออกมารองบอลในลักษณะราบไปกับพื้น เล็งให้ลูกบอลตกลงมากระทบกับบริเวณหัวแม่เท้าของเรา ลูกบอลที่เด้งขึ้นมาจะต้องเด้งขึ้นมาเป็นแนวตรง และไม่หนีตัวมากจนเกินไป ในสเต็ปสุดท้ายต่อจากสเต็ปที่สอง ในขณะที่ลูกบอลตกกระทบกับเท้าแล้วกำลังลอยเด้งขึ้นมา ให้เพื่อนๆใช้เท้าข้างที่ถนัดยกข้ามลูกบอลออกไปด้านนอกของลำตัว เพียงเท่านี้ Reverse toe bounce ของเพื่อนๆก็จะสมบูรณ์
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับท่า Reverse toe bounce ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสอนของผมก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมที่สำคัญช่วยกด Subscribe ให้ช่อง YouTube TR FREESTYLE ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ